แย่ละเพราะว่าแบตใกล้หมด
Fly me to the moon and let me play among the stars.
มันก็ดูเจ๋งนะฮะ แต่ว่าเราน่าจะลองมาคิดกันครับว่า มันน่าจะเอาไปใช้อะไร นะคือพอผมเห็นวิดีโอตัวอย่างเนี่ย ความรู้สึกแรกเลยผมรู้สึกว่ามันเจ๋ง มันดูสนุก การนำไปใช้ที่ผมนึกออกเลยคือ ผมจะเอามันไปใช้ในการสร้างวิดีโอทางออนไลน์ ในตัว ธุรกิจอื่นๆที่ไม่ใช่งานรับผลิต ผมยังนึกไม่ออกว่า ถ้ามันเป็นงานรับผลิตที่มันมีความเฉพาะเจาะจงมากๆผมยกตัวอย่างอย่างเช่นคลิปตัวหนึ่งที่ผมเห็นมันคือ ตัวหุ่นยนต์สีฟ้าที่มันเดินไปตาม ทางนะฮะ ผมลองจินตนาการว่าถ้ามันเป็นงานจริงๆเนี่ยที่ผมรับผลิตเนี่ย มันจะมีแบบของหุ่นยนต์ที่มัน fix อยู่แล้ว และ แบบของ background ที่ ถ้าเราต้องการ background ในแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ย มันจะเขียน prompt ได้อย่างนั้นเลยไหม โดยส่วนตัวยังคิดว่า ความเฉพาะเจาะจง ในระดับที่งานรับผลิตทำอ่ะ ผมยังไม่เห็นความรู้สึกว่า มันจะมา เปลี่ยนแปลงแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมาเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งคือ วิดีโอที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นวิดีโอ คอนเทนต์ที่ต้องมาตลอดนะครับ เป็นคอนเทนต์เลี้ยงอะคอนเทนต์เลี้ยงคอนเทนต์ที่มีความ เน้นในเรื่องของภาพที่มีความน่าสนใจภาพที่มันดูสนุก อย่างวิดีโอที่เป็นผีเสื้อบินแล้วก็ โดรนบินนะโดรนบินก่อนแล้วแปลงเป็นผีเสื้อ เฮ้ย น่าสนใจนะ ดูเท่เอฟเฟกต์ดูเท่ เต่าทะเลว่ายน้ำเอ้ยดูเท่นะหรือว่าเมฆฟอร์มตัวกลายเป็นอะไรซุสเฮ้ยเท่นะ แต่ถามว่าเวลาเราจะลงรายละเอียดเฉพาะเจาะจงไปอะ มันจะทำได้อย่างที่เราต้องการไหมเมื่อคืนผมนั่งดูแล้วผมก็คิดว่า ผมนั่งทำงานอยู่นะผมนั่งทำงานอยู่งานหนึ่ง เป็นของลูกค้า ผมก็ลองนั่งคิดว่า ถ้าผมเอางานในความต้องการที่ลูกค้าอยากได้เนี่ย แล้วเอาไป gen ด้วย text to video หรือไป gen ใน AI เนี่ย ผมมั่นใจเลยผมจะ gen ไม่ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการ นะดังนั้นเนี่ยผมจึงมองเลยว่า เฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นวิดีโอไวรัลแบบเรามาทำให้มัน cool วิดีโอที่มันน่าสนใจอ่ะเอ้ยมันได้ คือไม่ได้ซีเรียสอย่างเช่นตอนนี้ผมทำ เม็ดกาแฟอยู่ใช่ไหมทำเม็ดกาแฟดีๆอยู่ใช่ไหมฮะ ผมจะคิดเลย ผมอยากเห็นภาพของการ ที่กาแฟงอกขึ้นมา กาแฟงอกขึ้นมาจากต้น ออกเป็นผลออกมา แล้วหยดลงมาลงแก้ว ผมเอาประมาณเนี้ย ถ้าผมเจนเนี่ย ไม่มีทางที่ภาพจะออกมาเหมือนอย่างที่ผมต้องการ ไม่มีทางแต่มันจะออกมาเหมือนกันนะมันจะออกมาเป็น story เหมือนกันแต่มันไม่ใช่ story แบบที่ผมต้องการ ซึ่งในที่สุดแล้ว การวัดค่ากันอ่ะ ก็คือว่าตอบโจทย์ลูกค้าแค่ไหน ถ้าเป็นวิดีโอตัว main อ่ะยังไงก็ต้อง craft ครับ ดังนั้นผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะมาแทนไอ้งานที่ผมนั่งทำเมื่อคืนได้ยังไงนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น มันเป็นเครื่องมือในการสร้างวิดีโอ cool ๆผมจะใช้มันแทนที่ผมจะไป จ้างคนถ่ายหรือออกแบบไหม อันนี้แน่นอนนะอันนี้ถือว่าค่อนข้างแน่นอนเลยว่าวิดีโอ cool ๆมันได้ทั้งอะไรฮะความง่ายความเร็ว variation เพราะว่าการใช้งานวิดีโอของเรามันมีหลายตัว วิดีโอที่เราใช้เป็น main story ที่เราต้องการจะ craft ให้มันใช่ที่สุดมันสำคัญมากอันนี้ยังไงก็ต้องเราต้องทำฮะ แต่ว่าวิดีโอที่เลี้ยงนะหรือเราจะเรียกมันว่าอะไรดี วิดีโอเขาเรียกว่า lifestyle marketing หรือว่าการเลี้ยงไปเรื่อยๆให้มัน มีคอนเทนต์ไม่เหงาถ้าเรานึกถึงง่ายๆก็คือ เอาเป็นธุรกิจที่ผมกำลังทำแล้วกันนะก็คือผมต้องการที่จะกดเอสเปรสโซ่ออกมาทุกวัน สวยๆกดเอสเปรสโซ่กดเอสเปรสโซ่สวยๆกดมาจนแบบ คือ <laughs> กดมาจนมีสัก10วิดีโอแล้วเฮ้ยเอาวิดีโอผมไป train หน่อยได้ไหม แล้วเดี๋ยวผมต้องการช็อตกดเอสเปรสโซ่สวยๆแล้วผมไม่ต้องมากดละผม train แล้วผมก็ gen อย่างนี้ได้นะเพราะว่า จุดประสงค์การใช้งานของมันอะ มันรับกันดังนั้นเราก็คือว่า ถามบรรทัดสุดท้ายเลยฮะวันนี้ ถ้าเรา ต้องเรียนรู้หรือไม่นี่คือต้องเรียนรู้ แล้ว เรียนรู้ยังไงจะมีประโยชน์ก็คือสมมุติว่าเรากำลังหาสมาชิกเพิ่มที่ทำวิดีโอผมเห็น potential ว่า วิดีโอ AI แม่งเจ๋ง gen Bing เจ๋งผมชอบผมก็ใช้ผมชอบ ผมจะต้องการหา artist ที่ gen ซึ่งเป็น artist ที่มีพื้นฐานศิลปะที่แข็งแรงและสื่อสารได้ อันนี้คือบรรทัดสุดท้ายดังนั้นบรรทัดสุดท้ายคือมันไปวัดกันที่ fundamental อยู่ดีว่าเมื่อ ตลาดเนี่ยทุกคนทำได้เหมือนกันหมดทุกคน access ไปที่เทคโนโลยีนี้ได้หมด มันจะเกิดความเหมือนกัน ถ้าเกิดเราอยากจะหาคนที่ทำเราจะหาคนที่ มีความเข้าใจมากที่สุดมี fundamental แข็งแรงที่สุดดังนั้นแปลว่า การศึกษายังไงเราต้องจริงจังอยู่ดี ก็เหมือนกับ fundamental ของการเรียนที่นี่ไงฮะเลยต้องมาเรียนที่ Right CG นะฮะในเรื่องของ fundamental การผลิตทุกอย่างของ 3D เพื่อที่เราจะได้ สามารถที่จะสร้างงานที่มันตอบ niche ที่ลูกค้าต้องการได้นะฮะแล้วมันก็ยัง work อยู่ครับ มันยัง work อยู่แน่นอน เพราะผมก็ยังมีงานเยอะอยู่เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่นำมาฝากจาก sora AI แต่ว่าสำคัญไปกว่านั้นก็คือว่า ตอนนี้เรามี Product ใหม่ ที่จะเอามาขาย ก็คือเรามีกาแฟคั่ว นะแต่ว่าแล้วเรากาแฟคั่วที่เรามีเราทำมาอย่างดีเกรดดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ เราชิมมาแล้วเทียบกันมาแล้วในมุมมองของเราว่ามันดีที่สุดในแบบของเรา นะฮะ แต่ปัญหาก็คือ แค่เห็นภาพอ่ะมันก็ไม่รู้รส จะให้รู้รสมันก็ต้องให้ชิม แล้วเราก็อยู่กันคนละที่มันจะชิมยังไง ต้องมาบ้านผมเหรอ <laughs> นะฮะเอาอย่างนี้ครับ ถ้าท่านคือนักเรียนของ Right CG พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะฮะถ้าท่านเป็นคนที่ชงกาแฟกินโดยการใช้เมล็ดกาแฟ บดเนี่ยนะฮะ วันนี้ผมมาแจกนะผมจะแจก 100 กรัม แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้ท่านถึงบ้าน จะชงได้คือ ชงครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้ประมาณสัก 18-20 กรัม ดังนั้น 100 กรัมเนี่ยจะชงได้ 5 ถ้วย ชงได้5ถ้วยนะ ถ้ากด manual แบบผมเนี่ยคือกดได้ 5 ถ้วย จะแจก 10 คน10 คนนะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะ ให้พิมพ์ แล้วก็ขออนุญาตด้วยฮะ ท่านที่เอาไปเนี่ย ท่านช่วยแบบบอกผมด้วยว่าเป็นยังไงครับ อร่อยไหม นะฮะ วันนี้มี 2 เรื่องครับ sora AI ตบด้วยการแจกกาแฟ
ชงแบบบ้านๆนะครับ เน้นให้มันอร่อยเป็นพอเราไปกัน พอเราลงแรงไปปุ๊บเนี่ยฮะมันจะมาแล้วนะฮะน้ำก็จะเข้าไปนะครับ เราก็ไปช้าๆครับ อันนี้ก็คือเรียกว่า pre-infuse นะครับ แล้วพอหยดเนี่ยผมก็ช้าครับผมก็ไปช้าๆผมไม่ได้ออกแรงแบบ เยอะเลยด้วย ผมไปช้าๆเลี้ยงไปเรื่อย ซึ่งก็เหมือนเดิมครับสูตรนี้ก็คือว่ากดเกินเวลา standard ทั่วไป ซึ่งมันจะถูกมันจะผิดเนี่ยก็คือคงต้องรอผู้ที่มีความรู้แต่รสชาติเนี่ยมันเป็นรสชาติที่ผมชอบ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆได้เมล็ดที่ผม
ท่านชงกินแล้วเป็นยังไง ท่าน ชอบไหมสำหรับท่านที่ได้รับ sample ไป ท่านกรุณาพิมพ์ให้คำแนะนำผมด้วยนะครับ และถ้าท่านชอบนะครับ 350 บาท 200 กรัม บราซิล Cerrado single origin อย่างดี รับประกันว่าเกรดดี พอเม็ดกาแฟมีหลายเกรดนะมีหลาย process มีหลายเกรดนะ ทางโรงคั่วที่ทำงานด้วยกันกับเรา เขาเป็นโรงคั่วเล็กครับ แต่ว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในสาย food ที่มีความตั้งใจอยากจะทำในของที่ดี เวลาเพื่อนๆไปนั่งคุยกัน เรามีองค์ประกอบก็คือเรามีเพื่อนคนหนึ่งเปิดร้าน เล็กๆที่ก็ขายเรื่อยๆนะฮะ เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นสายกิน เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นสายผลิต สาย food sci ผมก็ชอบทำคอนเทนต์ แล้วก็ผมก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนของผม เรานั่งคุยแลกเปลี่ยนกันเวลาเราเอาข้อมูลในตลาดมาดูเราบอกว่าเฮ้ยเพื่อน อันเนี้ยเอาลงมาอีกได้ไหมราคาเนี้ยเอาลงได้ไหม เอาตัว mass mass อย่างนี้ได้ไหมเพื่อนผมเนี่ยบางทีเขาจะแย้งว่าเฮ้ยทำให้คนกินทำให้มันดีๆเพื่อน <laughs> นะทำให้มันดีๆเพื่อน ผมก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่แบบเราอยากสร้าง product ที่ดีครับ นะครับส่วนมันจะดีจริงไหมมันจะเป็นอย่างที่พูดไหมท่านก็ต้องลองพิสูจน์ครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ